สวัสดีค่ะ อยู่กับแม่ซองอึนเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ก็จะพามารีวิวยานะคะ ที่คุณแม่ไปซื้อมาเมื่อคืนนะคะ
จะพามาดูนะคะว่าคุณแม่ซื้อยาอะไรมาบ้างนะคะ เมื่อคืนก็จะมี นี่ยา อันนี้ยาแก้แพ้ของคุณแม่นะคะ เพราะว่าคุณแม่ชอบเป็นผื่นลมพิษอะไรเงี้ยค่ะ แบบเราแพ้พวกแก้แพ้คุณแม่พวกลมพิษ พวกมีผื่นตามตัวหรือว่าแพ้เกสรดอกไม้อะไรประมาณนี้นะคะ ก็อันนี้ก็ทานได้นะคะนี่นะคะ ยาแก้แพ้นะคะ เห็นไหมก็จะมีด้านล่างบอก นะคะ ก็จะมีบอกนะคะ ด้านล่างก็ลองอ่านดูนะคะ ต่อไปนะคะ ก็เป็นยาแก้ไอนะคะ เห็นไหมจะเขียนว่า ยาแก้ไอคีชิมคาแด้นะคะชิโรเจนะคะชิโรเจนะคะ ก็ยาแก้ไอนะคะสำหรับคนที่ไอมากๆนะคะ เห็นไหม อันนี้ก็รับประทานครั้งละหนึ่งเม็ดเนาะ นะคะ ยาแก้ไอนะคะ ข้างในก็จะเป็นเม็ดแบบนี้นะคะ เป็นแคปซูลแบบนี้ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นยาของลูกๆนะคะ ก็จะเป็นยาพวกแก้หวัดนะคะคีชิมคัมกิเยนะคะ ก็ออรินิกก็คือยาแก้ไอนะคะสำหรับเด็ก ก็เป็นพวกที่เป็นหวัดเป็นไออะไรประมาณนี้นะคะแบบนี้เนาะของเด็ก อันนี้ก็จะเป็นยาแก้ไข้นะคะ ยาลดไข้เหมือนบ้านเรานะคะ เห็นไหมเฮยอนชินทงเจนะคะ ก็คือยาลดไข้นั่นเองนะคะสำหรับเด็กนะคะ ก็คือปวดหัวลดไข้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ต่อไปก็คือคัมกี้อยากคล้ายๆกันนะคะ แต่อันเนี้ยจะเป็นตัวนี้จะไม่เน้นของอาการไอนะคะ จะเน้นของเรื่อง น้ำมูกไหลนะคะ น้ำมูกไหลปวดหัวน้ำมูกไหลประมาณนี้นะคะ อันนี้ต่อไปก็จะเป็นของสามีเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นยาแก้ไอของผู้ใหญ่นะคะ ก็จะเป็นยาแก้ไอเหมือนบ้านเราอะค่ะ เห็นไหม แบบนี้นะคะ เป็นน้ำ เห็นไหมเขาก็จะมีคอปให้มานะคะ ก็ดูตามนี้เลยว่ากินกี่มิลลิลิตรนะคะ อันนี้ก็จะมาคู่กันกับตัวนี้นะคะ ทานตัวนี้แล้วยังไม่ค่อยดีขึ้นเท่าไหร่ก็จิบตัวนี้นะคะ เรื่อยๆก็ทานสามารถทานตัวนี้ควบคู่ไปได้นะคะ จิบไปเรื่อยๆเนาะ ก็จะเป็นน้ำสมุนไพรสำหรับ คนที่เป็นไข้เป็นหวัดบ่อยๆนะคะ ก็ทานได้นะคะ เห็นไหม อันนี้นะคะก็เป็นอาหารเสริมประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ ก็ทานได้นะคะวันละขวดก็ดีนะคะ อันนี้ด้วยนะคะก็เป็นยาไทลินอลนะคะ บ้านเราเหมือนบ้านเราเลยนะคะ ไทลินอลเหมือนบ้านเราเลยนะคะ ก็เป็นยาแก้ปวดลดไข้ปวดหัว ตัวร้อนเหมือนบ้านเราเลยนะคะ ไทลินอล ชื่อเหมือนกันเลยแล้วก็เหมือนกันเลยนะคะ ไทลินอลเห็นไหม ไทลินอลนะคะ เห็นไหม อันนี้ก็สามารถซื้อได้ที่ร้านขายยาทั่วไปในเกาหลีเลยนะคะ ยาพวกนี้ที่คุณแม่เอามาให้ดูนะคะ ก็สามารถ ซื้อที่ร้านขายยาทั่วไปได้เลยนะคะ ในเกาหลีนะคะ ไม่ต้องมีใบยาไปนะคะ ก็แค่เอารูปให้เขาดูหรือว่าบอกเขาว่ามาซื้อยาตัวนี้นะคะ ก็สามารถซื้อได้เลย แล้วก็มีอันนี้มาแนะนำด้วย อันนี้ก็คือถ้าเกิดเราปวดหัวเข่าปวดเอวปวดช่วงบ่าไหล่ช่วงต้นคออะไรเงี้ย ก็บอกทางร้านขายยาได้ว่ามาซื้อพาสซื้อนะคะ แล้วเขาก็จะถามว่าปวดตรงไหน เราก็บอกเขาว่าปวดเอวปวดข้อตรงนี้เขาก็จะเอาแบบนี้ให้เลยนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นยาแก้หวัดนะคะของผู้ใหญ่ ยาแก้หวัด ยาแก้ไอนะคะ มีแล้วก็มีเขาเรียกอะไรเสลดนะคะ มีเสลดยาแก้ไอ เป็นหวัดน้ำมูกนะคะ เป็นหวัดน้ำมูกแล้วก็ไอนะคะ แล้วก็มีเสลดนะคะ อันนี้ทานได้เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็เป็นแคปซูล ต่อไปก็เป็นยาแก้แพ้นะคะ อันนี้เป็นยาแก้แพ้ ถ้าเกิดใครที่เป็นแบบน้ำมูกไหลตลอดเวลานะคะ แพ้อากาศ น้ำมูกไหลตลอดเวลา เป็นไซนัส เจ็บโพรงจมูกนะคะ หรือเป็นแพ้อากาศนะคะ ภูมิแพ้ แพ้อากาศนี่ทานได้เลยนะคะ ได้นะคะ ก็จะเป็น อันนี้คุณแม่ก็เป็นนะคะ ก็เลยซื้อมาทานเห็นไหม เม็ดก็จะประมาณนี้นะคะ คุณแม่ทานไปแล้ว <laughs> แต่ว่าช่วงนี้ก็ดีขึ้นนะคะ เพราะว่าทานไปแล้ว ก็ดีขึ้นก็จะหยุดถ้าเกิดมีอาการที่แบบน้ำมูกไหลตลอดเวลา หรือว่าเราเจ็บโพรงจมูก ปวดโพรงจมูกนะคะ ก็ข้างในมันเป็นคล้ายๆจะเป็นแผลเนี่ยค่ะ ข้างในนะคะคล้ายๆจะบวมเป็นแผล แล้วก็ทานตัวนี้ก็ช่วยลดได้นะคะ นี่นะคะ คุณแม่ก็วันนี้ก็พามาดูยานะคะ ที่ซื้อมาเมื่อคืนนี้นะคะ ก็มาดูแล้วก็ส่วนที่มีแนะนำก็เป็นพาร์ทนะคะ ติดพวกหัวเข่าพวกเอวนะคะ แล้วก็ยาของผู้ใหญ่ แล้วก็ตรงอันนี้นะคะ อันนี้ก็ไทลินอลนะคะ ที่บ้านเราก็มีนะคะ อันนี้เหมือนบ้านเราเลยนะคะ ไทลินอลแก้ปวดหัวเป็นไข้นะคะ
ค่ะ มื้อนี้ก็มียามาแนะนำแค่นี้เนาะค่ะเนาะ หวังว่าสิเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังตามหายาแก้แพ้ ยาแก้ไข้แก้หวัดอิหยังต่างๆเนาะค่ะเนาะ สามารถไปซื้อได้ที่ร้านขายยาเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ